สวัสดีค่ะ พบกับน้องเจ้ยอีกแล้วนะคะ ในมือใหม่หัดปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ วันนี้น้องเจ้ยจะมาตัดถุงนะคะ เพื่อที่จะปูกล่องนะคะ ถุงที่น้องเจ้ยใช้นะคะ ก็จะเป็นขนาด 30 คูณ 40 นิ้วนะคะ วิธีการตัดก็คือ อันดับแรกน้องเจ้ยจะพับครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะตัดตูดถุงก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาตัดตูดถุงก่อนนะคะเราก็จะตัดตูดถุงนะ เป็นมือใหม่จริงๆนะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะตัดตูดถุงออกไปเลย แบบนี้นะคะแป๊บ หลังจากนั้นนะคะเราก็เขาเรียกว่าอะไรคลี่ปะหรืออะไรถุงออกนะคะ นี่นะเราก็จะเห็นเราก็จะอันนี้ถุงก่อนแป๊บนึงนะคะ ขอ สลัดถุงแป๊บนึงนี่ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นเหมือนเป็นเส้นนะคะ เป็นที่รอยพับของถุงนะ เราก็จะตัดตรงกลางนะคะ กลางถุงนี่นะคะแล้วก็ตัดตรงกลางถุงเลย นี่ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ